สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำ และงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ไม่มีหน้าร้าน การติดต่อร้านค้าคุณลูกค้าสามารถคลิกชมในรายละเอียดที่ลงไว้ในทุกคลิปของ YouTube จะมีเบอร์โทรศัพท์และเงื่อนไขการสั่งซื้อ มีลิงก์ต่างๆ แตะเข้าแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าได้แก่เพจ Facebook หรือ ไลน์ Official ค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามาพูดคุยนะคะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบเอ็ด รายการ สินค้าชิ้นแรก สร้อยข้อมือทับทิมสยาม ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบแปดจุดสามสี่ กรัม ประดับเพชรเม็ดละ แปด ตัง สามสิบหก เม็ด รวม สองจุดแปดแปด กะรัต หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดสาม เซน ยาว สิบแปดจุดห้า เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำทับทิมสยามมาเจียระไนทรงสี่เหลี่ยม และฝังแบบล็อกไร้หนาม ใช้ทองหนักบาทกว่าและเพชรเม็ดใหญ่เม็ดละ แปด ตังค่ะ งานสวยแข็งแรงใส่ประดับแล้วดูหรูดีค่ะ จี้แพะทองประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดสี่ กรัม ประดับเพชร ยี่สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่สอง กะรัต ชิ้นงานขนาด สองคูณหนึ่งจุดเก้า เซน ไม่รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง สี่ มิล ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานจิวเวลรี่นิยมทำจี้เป็นรูปปีนักษัตรต่างๆ งานชิ้นนี้เหมาะกับผู้ที่ปีมะแมค่ะ ใส่แล้วแสดงความเป็นตัวตน ชิ้นงานทำออกมาได้สวยเหมือนแพะจริงๆที่ประดับเพชรไว้เต็มๆบนตัวแพะค่ะ งานสวยน่ารักสามารถให้เป็นของกำนัลอันมีค่ากับผู้รับในโอกาสดีๆที่ใกล้จะมาถึงค่ะ แหวนบุษราคัมประดับเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หรือทอง ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สี่จุดห้าสาม กรัม ประดับเพชร หนึ่งจุดห้า ตัง สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสองหนึ่ง กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่บุษราคัมสีน้ำแตงนะคะ ประดับด้วยเพชรที่ฝังหุ้มทั้งหมดทุกเม็ดค่ะ อัญมณีแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็จะมีหลายเฉดสีนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการนัดชมสินค้าจริง สามารถพิมพ์ข้อความหรือโทรเข้ามานัดหมายได้ค่ะ สินค้าทุกชิ้นลงราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ ไม่ได้บวกไว้เยอะเผื่อต่อรองค่ะ แหวนลูบิไลท์ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบจุดสอง กรัม ประดับเพชร สามสิบ เม็ด รวม ศูน จุดหกหก กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา สามหมื่นสี่พัน บาท งานชิ้นนี้เหมาะกับผู้ที่ชอบงานสีสันสดใส และหน้างานใหญ่ๆ ใส่ประดับแล้วทั้งพลอยและเพชรดูเต็มหน้านิ้วสะดุดตาผู้พบเห็นค่ะ ทางร้านเช็คพลอยมาให้แล้ว หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ประกอบด้วย จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หกร้อย บาทค่ะ ทางร้านจะส่งเซอร์พลอยและถ่ายหน้าตาใบเซอร์พร้อมสินค้าให้คุณลูกค้าชมก่อนจัดส่งค่ะ การเซอร์พลอยใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ต่างหูเพชรประดับมุกตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดหนึ่งสาม กรัม ประดับเพชร สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสองหนึ่ง กะรัต ชิ้นงานขนาด ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สองจุดสอง เซน ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ดีไซน์ทำด้านบนเป็นรูปดอกจิก และนำมุกที่รูปทรงเหมือนลูกแพรมาประดับด้านล่าง เป็นชิ้นงานที่ดูสวยน่ารัก ขนาดกำลังดี ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปค่ะ ใส่ทำงานหรือใส่ในชีวิตประจำวัน ก็ดูสวยหรูน่ารักชวนมองค่ะ แหวนซิทรินเจียระไนเหลี่ยมสับปะรด ล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบแปดจุดหกเจ็ด กรัม ประดับเพชร สามสิบเจ็ด เม็ด สามสิบเจ็ด ตัง และ ยี่สิบเก้า เม็ด แปดสิบเจ็ด ตัง และเพชรที่ประดับอยู่ที่หางของม้าน้ำทอง รวมเพชร หนึ่งจุดสองสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาด สองจุดสอง คูณ สองจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทองหนักค่ะ ใช้ทองหนักบาทกว่า ตัวเรือนหนาแข็งแรง และได้ซิทรินเม็ดใหญ่ เจียระไนเหลี่ยมสับปะรด ทำให้พลอยเล่นไฟดี นำม้าน้ำสีทองมาประดับด้านหน้า เป็นงานหน้าใหญ่ที่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้ว งานสไตล์โก้หรู พลอยเม็ดใหญ่เพชรเยอะใส่แล้วไม่ซ้ำใครค่ะ สร้อยข้อมือ LV ตุ้งติ้ง ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กะรัต ตุ้งติ้งสูง หนึ่ง เซน สร้อยยาว สิบห้าจุดห้า เซน ระบบล็อก สองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สไตล์หลุยค่ะ เป็นงานที่ดูแฟชั่นนำสมัย ชิ้นงานขนาดกำลังดี ใส่ได้ในทุกโอกาสค่ะ จี้เพชรหัวใจตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดหนึ่งหก กรัม ประดับเพชรกลมขนาด สอง ตัง ยี่สิบสาม เม็ด หนึ่ง ตัง ยี่สิบแปด เม็ด และเพชรแชปเปอร์ที่ขั้ว ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด กะรัต ชิ้นงานขนาด สองคูณห้า เซน ขั้วจี้กว้าง สี่ มิล ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting สวยค่ะ โดยการนำเพชรเม็ดละสองตังมาห้อยเป็นระย้าลงมาใต้ฐานของหัวใจ ทำให้ชิ้นงานดูสวยมีรายละเอียดชวนมองยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นงานขนาดใหญ่ใส่กับโชเกอร์หรือสร้อยคอ สิบแปด เค ก็ดูสวยเด่นชวนมองค่ะ ต่างหูเพชรเรียง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สอง กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สิบห้า ตัง หก เม็ด รวม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดยาว สองจุดสี่ เซน หน้าเพชรขนาด สิบห้า ตัง เส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดห้า มิลนะคะ แต่ชิ้นงานนี้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของเพชรได้ สามจุดหก ถึง สามจุดแปด มิลค่ะ ราคา สองหมื่น บาท เป็นชิ้นงานที่ดูเรียบๆแต่มีความสวยเท่ในตัว เป็นการแต่งกายอีกแนวหนึ่งที่ดูแตกต่างจากต่างหูแป้นเสียบทั่วไปค่ะ ชิ้นนี้ได้เพชรรวมถึง เก้าสิบ ตังค์จัดว่าคุ้มมากค่ะ ต่างหูเพชรห่วง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร สิบ ตัง สิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง ศูนย์จุดสี่ เซน สูง สอง เซน ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท งานต่างหูห่วงเป็นงานที่ใส่ได้ในทุกยุคทุกสมัยค่ะ งานชิ้นนี้เพชรสวยและขาว เพชรเล่นไฟดีทุกเม็ดค่ะ อยู่บนตัวเรือนที่เป็นทองขาว ยิ่งทำให้เพชรดูขาวสวยยิ่งขึ้นค่ะ ต่างหูห่วงใส่แล้วดูสะดุดตา ไม่ว่าจะมองทิศไหนก็ดูเด่นเห็นชัดค่ะ ชิ้นสุดท้าย สร้อยข้อมือเพทาย ประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ยี่สิบจุดสอง กรัม ประดับเพชร สอง ตัง สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดสามหก กะรัต หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดสาม เซน ช่วงเพชร เจ็ดจุดห้า เซน ประดับเพทาย สี่ เม็ด สร้อยยาว สิบแปดจุดห้า เซน ระบบล็อก สอง ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา ห้าหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้นำเพทายมาเจียระไน รูปแท่งและประดับตรงกลางของตัวเรือน ทำลวดลายหน้างานแบบพ่นทราย และนำเพชรขาวสวยเล่นไฟมาสลับขั้นกับเพทายค่ะ เป็นชิ้นงานที่ทองหนักบาทกว่าตัวเรือนแข็งแรงค่ะ สร้อยข้อมือเพทายนานๆจะเห็นที งานชิ้นนี้เพทายเนื้อสวยกระจ่างใส สีดูเย็นตา เป็นชิ้นงานที่ตัวล็อกมาแน่นหนาสภาพดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ